เขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้ แสดง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตส่องบรรยากาศคอนเสิร์ตกับภาพความประทับใจที่แฟนๆได้สร้างขึ้นร่วมกันกับสาวๆ เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต BORN PINK in Bangkok ต้องบอกเลยว่าหลากหลายอารมณ์สุดๆ มีทั้งงง สนุกตื่นเต้น มีความสุขมากๆกับสี่สาวที่ได้มอบให้กันตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ในงานต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากๆค่ะ โดยคอนเสิร์ตรอบนี้ได้เปิดการทัวร์เอเชียที่กรุงเทพเป็นที่แรกระหว่างวันที่ เจ็ด และ แปด มกราคม โดยในวันแรก เจ็ด มกราคม สุดคึกคักมีจำนวนผู้เข้าชมกว่า สี่หมื่น คน และในวันที่ แปด มกราคม มีจำนวนแฟนคลับที่เข้าชมราวๆ ห้าหมื่น คน รวม สอง วันมีผู้เข้าชมกว่า เก้าหมื่น คนเสียเลยทีเดียวนะคะ ฮิตสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นวงตัวแม่ของวงการจริงๆ ซึ่งคาดการณ์จาก Touring Data ยังกล่าวด้วยว่า BLACKPINK Born Pink World Tour อาจทำรายได้ถึง สองร้อย ล้านเหรียญจากยอดคนดูกว่าล้านคนจากการทัวร์ทั้งหมด เหล่าบิงใครที่ได้ไปคอนเสิร์ตเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกยังไงกับงานครั้งนี้ มีความสุขกับสี่สาวที่ได้มอบให้กันไหม ก็มาร่วมคอมเมนต์ความรู้สึกความประทับใจกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะขณะที่สาวๆแบล็คพิงก์กำลังทัวร์ที่ประเทศไทย ผลงานของพวกเธอก็สร้างเรื่องไม่หยุดในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม เวลาประมาณตีหนึ่งสิบนาทีค่ะ ตามเวลาท้องถิ่น Pink Venom ของ BLACKPINK ทำยอดวิวทะลุ ห้าร้อย ล้าน ซึ่งหมายความว่าเพลงใช้เวลาทั้งหมดเพียง สี่ เดือน สิบแปด วัน สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง นับตั้งแต่ปล่อย Pink Venom เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่ สิบ ของพวกเธอ ที่มียอดวิวถึง ห้าร้อย ยังได้รางวัล Best Album ในงาน จี ดี เอ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตพร้อมภาพบรรยากาศสาวๆ สุดท้ายคอนเสิร์ต Born Pink in Bangkok ซึ่งแอดก็ได้รวบรวมมาให้ชมกัน ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้ แสดง คือยังไงเดียวพูดยังไงดีคือ ทุกๆครั้งที่ได้แสดงคอนเสิร์ตหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์มันจะเป็นยังไง แต่ พอวันนี้ได้แสดงหนูแบบโหดีใจมากเลยอะแบบ เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้แสดงตอนแรกนึกว่าแบบเออจะยังไงเพราะว่าแบบสถานการณ์มันไม่ค่อยโอเค แบบว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งสองปีถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะทำโชว์ทุกๆครั้งอ่ะให้เต็มที่แล้วก็เป็นที่ประทับใจของทุกๆคน อยากให้ทุกคนมีความทรงจำดีๆกับพวกเรา ก็ ขอบคุณที่ คอยอยู่ด้วยกันมาตลอด ทั้ง หกเจ็ด ปี <laughs> เรารู้สึกว่า เราใช้เวลาช่วงหนึ่ง ด้วยกันเลยอะคือเหมือนแบบ